แม่โสภาสุจริตกุลนะคะ แม่น้องเสือค่ะ ชื่อเล่นชื่อแม่แดงค่ะ คำพูดของคนสมัยก่อนว่าเด็กกลุ่มนี้จะทำอะไรได้เห็นแต่เขาก็เก็บไว้ในบ้าน สมัยก่อนเขาเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยผู้ปกครองเขากลัวว่าจะเอาโรคดาวน์ซินโดรมไปติดลูกเขาอะเวลาประชุมอะค่ะ ตัวแม่เองก็ต้องไปพูดว่าเด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ยมันไม่ใช่โรคติดต่อมันเป็นโรคพันธุกรรม เด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ยจริงๆเขาก็เป็นเป็นคนคนหนึ่งอ่ะก็อยากจะเลี้ยงเขาเขาเรียกให้เหมือนกับคนปกติ แต่ไม่ได้หวังว่าจะปกตินะคะ ของเสือเนี่ยจริงๆแล้วแม่แม่ไม่ได้เรียนไม่ให้เรียนกับเด็กพิเศษนะคะ เพราะว่าเขาเป็นลูกเราเราก็อยากจะพัฒนาเขาอย่างเสือเนี่ยที่เขาได้ได้ทุกอย่างมาเนี่ยค่ะเพราะว่าตามพี่เขาไปไปไปปรึกษาคุณคุณหมอที่ส่งเสริมพัฒนาการ อยากให้เรียนเปียโน เพราะว่าอยากจะได้กล้ามเนื้อมัดเล็กคือนิ้วไปเขียน สิ่งที่เขาชอบนะคะเขาจะจะทำได้ดีที่สุด ถ้าเขาเหนื่อยแม่บอกให้พักแล้วก็เริ่มใหม่ดีไหมไม่เลิกนะแม่ไม่ไม่ไม่ต้องการให้เขาเลิกถ้าเขาชอบแล้วอะไรเงี้ย
น้องๆเนี่ยเขามีความสุขเพราะเวลาการเต้นเนี่ยเขายิ้มตลอดเลยครับ รู้สึกภูมิใจครับ
อันนี้อาศัยคุณครูตอนเรียนปวช ปีหนึ่งไม่เป็นไรปีที่สองคุณครูบอกคุณแม่คะมาแล้วค่ะเขาเรียกพฤติกรรมทางเพศมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคุณครูบอกว่าไปปรึกษาแพทย์ได้แล้วนะแม่ก็ไปเลยแม่ไม่ไม่รอเลยพฤติกรรมทุกอย่างอะที่ที่เข้ามากับวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแม่จะไม่ปล่อยทิ้งไว้วันนี้พรุ่งนี้นะครูบอกแม่ไปปุ๊บเลยอ่าอย่างเรื่องผู้หญิงแม่ก็จะสอนเขาว่าต้องให้เกียรติผู้หญิงเรื่องเพศตรงข้ามเนี่ยเขาจะเข้าใจทุกอย่างค่ะ
รักแม่ตลอดชีวิต
ฝากความเท่าเทียมในสังคมแล้วก็สิทธิ์ของเด็กๆพิการไม่ใช่ว่าเฉพาะดาวน์ซินโดรมนะคะทั้งหมดเลยนะคะแม่คิดว่าเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถเลือกได้และใช้สิทธิ์ได้ค่ะ